สับกองการสับกองก็ในแรกเริ่มเนี่ยเราจะเป็นต้องสับกองนะ จริงๆในการแข่งเนี่ยกฎการแรกเริ่มของ VG Card Shop ที่ได้ตั้งไว้เนี่ยทุกคนจะต้องทำการเผย list เลยนะครับต้องทำการเผย list เลยนะครับต้องเผย list ขึ้นมาว่า ใครมีอะไรบ้างในกองนะ อย่างนี้เลยนะครับเพื่อว่าตอนแรกที่น้องเข้ามาแข่งน้องมี list ใช่ไหมหลังจากนั้นพอน้องแข่งเสร็จ list น้องมันมีการ์ดเพิ่มมา น้องแพ้ทันทีครับต่อให้น้องจะเป็นแชมป์ใช่ต่อให้น้องจะเป็นแชมป์เท่ากับน้องแพ้ครับน้องเรียบร้อยได้เลยครับถือว่าน้อง ไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับนะนี่ก็คือความสำคัญของการแตก list หลังจากนั้นก็ DCI แล้วก็3ก็คือ4งดเปิดเสียงเพลงนะครับนะเพราะว่าพี่เนี่ยแล้วก็แอดมินโอปอเนี่ยอาจจะมีการสุ่มบาง เขาเรียกว่าคู่มาไลฟ์สดนะเราก็จะไลฟ์ลงช่องของแต่ละคนไปนะให้คนอื่นได้ดูด้วยคนที่ไม่ได้เข้าดิสอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็กฎข้อที่5คือถ้าเน็ตหลุด เท่ากับน้องแพ้เกมนั้นเลยนะครับอย่างเช่น ถ้าเกิด ไรเทเล่นชนะไป1เกมแล้วก็หลุดเนี่ยก็จะเท่ากับว่าสูญเสียแต้มไปเลยครับจะกลายเป็น1เท่าทันทีนะ เพราะงั้นต้องระมัดระวังแล้วก็ค่อนข้างที่จะ safe นิดนึงนะครับไม่นั้นน้องจะเสียสิทธิ์นะเพราะว่าเราระบุไม่ได้ครับน้องหายไปแป๊บนึงเนี่ยมันอาจจะมีการ์ดปนเข้ามาหรือมีการเปลี่ยนมือเปลี่ยนของเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับนะต้องเข้าใจในจุดนี้แล้วก็แสดง deck list ก่อนแข่งนะข้อที่6เนี่ยนะค่อนข้างชัดเจนนะก็พูดไปแล้วนะครับ ประมาณนั้นนะเดี๋ยวเราจะมาดูการสาธิตการเล่นสัก1เกมนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันนะเชิญเลยครับเชิญเลย ก็หยิบการ์ด เลือกมา monster นะมีการตกลงกันก่อนเริ่มนะว่าใครจะใช้อะไรยังไงนะ เขาบอกทางขวานะ โอเค ใครอ๋อโอเคคีออสเริ่มก่อนเนาะโอเค5ใบนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งจะเห็นนะครับอีกฝ่ายหนึ่งก็จะวางมือไว้นะครับ โอเคจริงๆต้องมีเคาน์เตอร์นับ life ให้เห็นกันด้วยนะแล้วดีไม่ดีเนี่ยเราควรจะนับของฝ่ายตรงข้ามด้วยนะเพราะว่าบางทีเนี่ยมีการโกง life นะต้องระวังด้วยนะเรื่องนี้นะ ต้องระวังกันเองนะครับ โอเค อืม <laughs> อ๋อคอแห้งครับ โอเคชาตามอนนะชาตามอน บอก skill กันให้ชัดเจนด้วยเนาะบางทีเนี่ย เพราะว่าเหมือนบางครั้งเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยอาจจะเป็นผู้เล่นมือใหม่นะเขาอาจจะไม่เคยเห็นการ์ดจากภาคเก่านะเผื่อบางคนใครอาจจะแบบอินดี้เอา deck เก่ามาลงนะ